เขาขายผู้หญิงกันเหรอเดี๋ยวนี้พี่เชื่อป่ะผมมาเคยเดินในสตาร์ทาวน์แล้วมันมีผู้ชายเดินมาบอกว่าพี่ สนใจน้อง
เออ
ไหมปล่อยเช่าอ่ะปล่อยเช่าน้องเฮียก็ไม่รู้มันบอกเอาไป
เออมี
เฮียกูอยาก
เอาน้องไปขัดดอกอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูอย่างรั่วเลยผมไม่มีเงินส่งอ่ะ
เออ
เอาน้องไปผมไปขัดดอก
เอาน้องมาปล่อยเช่ามันบอกมันใช้คำว่าปล่อยเช่านะ ผมก็บอกอันนี้เด็กเอ็นเหรอ มันก็แบบมึนๆเออมันก็เดินไปไหนของมันก็ไม่รู้ ละโถ่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เงินค่าเหล้าค่ายานะครับกินเยอะๆจะได้ตายไวๆนะครับพี่ชายผม
เงินค่าเหล้าค่ายานะครับกินเยอะๆจะได้ตายไวๆนะครับพี่ชายผมดูมันพูดว่ะ
พี่ต่ออันนี้ถามหน่อย
ว่าไง
เรื่องเขาเคยเป็นนี่เหรอเป็นเมียสายฟ้าเหรอ
ว่า
มึงจะบอกว่าคิดถึงทุกวันนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปหาบ่อย
ครับครับได้ครับได้
ๆครับ
ไปหาที่ไหนอะพี่
อะไร เขาเรียกว่าหยอดวันละนิดน้อง
ดูดูตูตุ๊ดตุงดูรุด ดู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 รุด
พี่ต๊อดเป็นพี่ใครพี่ต๊อด
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้ใครอ่ะ
เด็กเด็กเด็กในสังกัดสตาร์ทาวน์
มีใช่เหรอ
<laughs> เก่าก็เมื่อกี้ไง
เขาชื่ออะไรวะตั้มรู้บอกเลยว่า
ไม่รู้
สวย
พี่ตอนแล้วเขาเคยเป็นเมียสายฟ้าเหรอ
อีกโลนึงอะใช่
แสดงว่าน่าจะตัวไล่
โอ้ย ดูมันพูดว่ะ
ตัวไล่อะ
พี่จ้าอ่ะ
ชื่อโฮปเขา
นี่ไงพี่
ไม่ใช่ ฮัลโหลครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ตั้มมึงชอบไม่ใช่เหรอเสียงมันเนี่ย
ไม่พี่ กูไม่ใช่ละ
ว่าไม่ใช่แล้วแม่งมัน
กูไม่ใช่ละ นี่ไงพี่ แฟนพี่
หานางฟ้าก่อนแป๊บนึง
แล้วข้างหลังอ่ะ
ลูกพี่ซีลูกพี่ซี
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
ไม่ได้ถาม
เอ้ายูเวนเนอะ เพิ่งมาครับได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วฮะอ๋อพี่เออฮะ เออ
บอก
มาแล้ว มาแล้วฮะ เฮ็ดหยังอ่ะ ทำงานพี่ตีอยู่
วันนี้ไม่ทำงานหรอครับ
ทำเพิ่งแล้ว
อ๋อ เหนื่อยไหมครับ
ขอหาเงินค่าใส่ชีวิต
พี่ต๊อดเขาบอกว่าอยากฟังเสียงภาคกลางครับ
ภาคกลางอะไรอ่ะ
ล้านหนึ่ง
เสียงภาคกลางไง
ล้านหนึ่ง
กูให้มึงเลยล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
คืออะไรวะ
เสียงภาค
ก็หมายถึงว่าเข้าใจพูดภาคกลางไงพี่
เออนี่เขาไม่ใช่ภาคกลาง
พี่ไหวไหมเนี่ย
คืออะไรวะคืออะไรอ่ะ
ก็คือเขาไม่ได้พูดภาคกลางไงไอ้พวกเอาพวกมันก็เลยบอกว่าพูดภาคกลาง
อ๋อ
เออ
ไหวไปเนี่ย
ผมลืมไปพี่เพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียมันก็อย่างเงี้ยแหละ เขาตลกเว้ย
เขาพูดเป็นเหรอ
เขาขำพี่
บอก
ตลกบ่ได้ติตลกบ่ได้ติ
เปลี่ยนจากคำพูดภาคกลางเป็นอย่างอื่นได้ไหมถอดออกได้ไหมลุมงอเนี่ยเอาไปแบบสัก100,000ปะ
บอก
อะไรนิมิตหมายนะพี่ต๊อด
ฉันไม่ใส่เงาะถ้าฉันถอดฉันก็ยอมรับว่าฉันเป็นเงาะฉันไม่ใส่เงาะเนาะ
ใครจะบอกตัวเองเป็นงอล่ะ
ใช่ก็ยังมาแหละ
มีคนเคยเห็นถอดรูปงอแล้วครับมีคนส่งมาให้ดูนะ
รูปงอคืออะไรวะเงาะมันมีตรงไหนวะผมไม่เข้าใจ
เออคือเหรอ
ใครก็บ่เคยเห็นเรื่องกันนะลูกเงาะคืออหย่างวะ
มีคนบอกว่าคุณเคยถอดรูปงอแล้วด้วย
บ่เคยบ่เคย
ตอนอยู่กับนี่ไงพ่อซีไงพ่อซีไปไหนแล้ว
บ่เคยบ่เคยบ่รู้เรียกติ
เรียกดิ
นายกลงหัวคนนี้เนี่ยคนนี้ซื้อหยังอ่ะเดี๋ยวเรียกพองลงมาให้
<coughs> สงสัยพ่อไม่ว่างหรอกถ้าพ่อว่างมากไปหาอะไรทำเนอะ
เนอาที่ว่าง
ไม่กูถามเขาเมื่อวานนี้เขางอมไง
แล้วพี่มายืนนิ่งเลยเนี่ยพี่ต๊อด
ไม่กูอยากถามเขาเฉยๆถ้าแบบมีแฟนยังเนี่ยถามจริงๆแบบจากใจเลยครับมันจะได้หายค้างคาไง
บ่มีแฟนเป็นหยัง
เอ้าแล้วไอ้บอกมันมีแฟนแล้วไอ้ร้อยผัวพันแม่อะไรร้อยผัว
นิมิตหมาย
มีแฟนแล้ว100 คนลืมมีแล้วมีแฟนแล้ว100 คน
หมายถึงในเกมใช่ไหมครับ
ไม่เกมเป็นหยัง
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
ข้างนอกข้างในกับบ่มีเป็นหยังอ่ะสิจีบติฮะ
อุ้ย
ยังไงนี่เอ้าถูกเขาเล่นโลใบติ
ไม่ครับ
พี่นิ่งเลย
เดี๋ยวให้ครับ
ครับบ่ได้ครับ
อุ้ย
พี่ก็ไปไม่เป็นเลยบอกเขารี
เขาเป็นหยังอ่ะ
กูก็ไม่รู้ครับ
ฮะ
กูก็ไม่รู้เขา
เออเขาเป็นหยังวะ
ตาม
สติไม่มีแต่สตังค์มีนะ
เด็ดไหม
อะไรนะ
เด็ดไหมรู้มือไหมเนี่ย
เด็ดไหมคืออะไร
มึงเคยเห็นไหม
มีมารยาทไม่นี่มีมารยาท
เอา รู้มือไหมเนี่ย
ไม่นี่เปิดทำไมไม่เปิดอะโนมอดิ
พี่ต๊อดอะไรนะ
รู้มือไหมคนเนี้ย
รู้
ได้นัวเอาง่ายเลย
โอ้ครับ
เออเวลาคุยกันเปิดโนมอติ
ได้นัว
โนหมอโนหมอโนมอเบ็ด
ครับ
โทรหาวะ
ถามเฉยๆครับว่ามีหรือยังครับ
หรอ
เออ
แล้วก็อย่าเพิ่งไม่มีด้วย
2 ล้านกว่าไม่ใช่เหรอ4 ล้านก็เฮีย
ฮะ
เน้นซื่นส้มไม่เน้นขอบคอง
2 ล้านกว่านี่
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เน้นอะไรนะ
4 ล้านก็แย่แล้ว2 ล้านกว่า2.8 ล้านหรืออะไรสักอย่างเออ
หาใส่ชีวิต1328
อืมได้ครับ
ว้าว
50,000ไม่ใช่20,000โอนก็ได้
อันนี้กินข้าวมายังครับเนี่ย
ครับพี่อยู่กลางครับพี่
1328โอเค
อันนี้กินข้าวมายังครับเนี่ย ดูตรงหิวหิวๆนะ
ก็หิวตลอดอ่ะ
โอ้โห
แต่บ่เคยปล่อยให้ตัวเองหิวนะ
โอ้โหพี่ผมมีกัน10 คนใช่ไหมผมมากัน10 คนอ่ะ มีอาวุธ7แล้วขาดอีก3
ป่ะ
ชื่อแก๊งอมองอัดพี่เตรียมแต่
ชุดเป็นพวก
ยังไม่ขึ้นก่อน
หลาย ๆ สีเลยป่ะครับ
ยังไม่ขึ้นก่อนกลัวโดนกระทืบครับ แต่ละคนนี่แหลมบาลีไฮจัดเลย
โอ้โห กูว่าน่าจะโดนตั้งแต่มันแล้วเนี่ย
ครับ
มีอะไรจะบอก
อ่ะ
ยินดีด้วยนะเมื่อคืนนี่
อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ได้คุย
รักกันนานๆนะ
เขาเหมือนแช่งเขาเหมือนแช่งพี่เลย
ดูแลนี่เอ้ยไม่ใช่
อัน อันนั้นเขาเตรียมกันครับ อันนั้นเขาเตรียมมันกันก่อนครับ
ดูแล ฮันนี่ให้ดีนะมึงหุบปากเงียบก่อน
จริง ๆ พี่ผมมีใจให้คุณนะ
หุบปากคุยกันเนี่ยสองคนเนี่ย
วาย
เข้าใจไหมนี่ ดูแลฮันนี่ให้ดีนะ
โอ้ยอีเวนเอ้
เข้าใจบอกคุณตอดติ
ดูทรงเหมือนหึงหึงๆนะครับเนี่ย
เอาก็เงียบสิไม่ได้บอกให้พูด
ถึงพี่ผมก็บอกครับ
พี่ต๊อกเขามีใจนะผมพูดตรงนะ
เออ ถูก
พี่ใจก็ตายกันทุกคนสีสู
โอ้โห
ได้นัวอยู่อะ
เข้าใจไหมเนี่ย
บอกเลย
เข้าใจไหมนี่ตู้รถเป็นโรงงานหนู
<laughs> อยากมีเมียสองครับ
ตอนพี่นิ่งอะไรของพี่เนี่ย
อะไรนะ
พี่ดูนิ่งๆพี่เหมือนแบบเสียสมาธินะ
กูโดนเขาจู่โจม
ไม่ได้จู่โจมนี่คือการคุย
เลย
ใช่นี่คือการแบบมายินดีน้ำเนี่ยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนี่อยากอุ้มหลานแล้ว
แล้วผมอยากอุ้มคนมากกว่าไม่อยากอุ้มหลาน
โต๊ะนู่นนี่นี่นี่อุ้มคนนี้ก็ได้อะ
ตามตาม
หน้าคนรักเก่า
อะไรนะ
เห่าจนขึ้นสนิม
เข้าใจไหมเนี่ย
ว่าไงนะครับ
ดูแลรักษาฮันนี่ให้ดีๆนะ
มาคุยพี่ต๊อด
ครับ
อย่าทำฮันนี่เสียใจร้องไห้
แล้วคุณไป
อย่าทำลายความรู้สึกของเพื่อนฉันเข้าใจไหมคุณตอบ
ครับครับครับโอ้โหแล้วผมมาหาคุณแล้วคุณไปพูดอะไรอย่างนั้นน่ะ
พูดอีหยังอ่ะอันนี้คือ
ผมมาหาคุณ
ยินดีนะนี่
ผมมาหาคุณนั่นเนี่ย
ใครมาหาก็ได้อ่ะ
อะไรนะ
ใครจะมาหาก็ได้อ่ะ
โอ้
อย่าทำฮันนี่เสียใจ
แล้วทำไมต้องร้องไห้ครับเนี่ย เสียงเหมือนร้องไห้เลยเนี่ย
ยังไม่หยุด
แบบ
ยังไม่หยุดนะ
มีใจชัวร์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปล่าเอ็มมาไป
บินหมอยังไม่มีจะจ่ายเลยอย่าเพิ่งต่อย
ไอ้ตั้มส่งที่แข่งรถนั่นดิ
ฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาต่อย
ไปเก็บเอาไปเก็บไป
ไปตรงไหนเร็ว
ไปไหนน้อง
พี่ต๊อดไปส่งไหนได้ไหมพี่
ไอ้แพทไปส่งไอ้มันน้องมันดิ
ส่งที่ไหนพี่
ไหนไปส่ง
ที่แข่งรถ
เอารถสีส้มไปนะ
เส้นเนี่ย
สีส้มเหรอพี่ขอบคุณครับ รถตัวล่าตัวไหนดิเอ็มมาไปส่งหน่อยดิ
อ่ะ
ไปส่งหน่อย
บัตเตอร์ไฟประสานกันตัว
ครับได้ปะ
พี่ตอนพี่ไม่ถามเขานี่ไงเนี่ยพี่จะถามอะไรเขาอะ
ไม่กูไม่ถาม
ไม่ใช่เอาทำไมค่าหล่น
เอองั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่กวน
มันก็ขับ
เราไปเล่นธนาคารกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้
กูอยากเป็นผัวเขา
เอางี้คุณเขาชื่ออะไรนะไอ้บรอกโคลี่คือพี่ผมมามีใจให้คุณ
ถูก
แต่เอาอย่างเงี้ยแต่ผมจะถามงี้ว่าคุณน่ะมีผัวหรือยัง
ผมไม่มีอ่ะ
ใช่เพราะว่าพี่ผมมาที่ยืนเงียบๆอะคือมันพูดไม่เป็นคือเขาว่าส่งพลังจิตมาหาถึงผมว่าจะจีบยังไงดีใช่ ก็คือเขาจะถามว่าคุณอ่ะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนหรือยังจีบได้ไหมพี่ผมอยากได้มาครอบครองอะไรเงี้ย
ก็บอกไปแล้วว่ามีเป็นร้อย
มีเป็นร้อยงั้นก็
ไม่อีกอัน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 
อีกอันก็บ่มีอ่ะ
อีกอันก็บ่มีอ้าวมีก็ทางสะดวกหรือเปล่าครับพี่ผมหล่อนะช่วงนี้
ขออนุญาตจู่โจมความเร็วแสงนะ
โอ้โห
เป็นผีติ
อันนี้ผมจะบอกเลยให้
เป็นกระสือติ
คุณฟังผมก่อน ถ้าเกิดวันแรก
เขามีไหมเนี่ย
เที่ยวเขาจะซื้อพวกแบบว่าเขาเรียกอะไรว่าพี่ตอดผมพูดดีหรือพูดไม่ดีได้
แต่
ได้เลย
ดีกว่ากลัว
แต่พี่ผมมีข้อดีนะครับ มีเงินรวยมากแล้วก็สามขาด้วยจะบอกไว้ให้
ไม่เป็นไรฉันมีเบิร์ดแล้ว
อ๋อ
มีไหมไม่มีเหรอใช่เหรอเพราะมึงเหมือนหิวหิวนะพวกมึงอ่ะเดี๋ยวกูเอาน้ำแป๊บ
เขาเป็นอย่างนี้สรุปนี่ กินยาลืม
คือเจ้าหญิงคือล้อแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรละเกย
มันเริ่มกินยาเขยาขวดมาดิ
ผมไม่รู้ผมก็ไม่คุยกับเขาเองอ่ะผมก็ส่วนผมก็ไม่รู้
เนาะแปลกๆอ่ะ อันนี้ล่อล่วงไปกระเถิบดิ ไม่นะ
ใครกระเถิบพี่ตอผมว่าเราต้องไปเล่นธนาคาร
ไม่ฉันไม่ลงกลดอกนะ
หลงกลเลยพี่ผมยังไม่ได้เล่นกลเลย ถ้าเล่นกลหลังจากนี้ครับ อันนี้มันก็แค่คำพูดแบบว่าปกติ
ใช่ครับพี่ชายถูกต้อง
อันนี้มันแค่น้ำจิ้มครับเขาเรียกว่าออเดิร์ฟ พี่ดีนิ่งทำไมเนี่ย
นะ
คุณรู้ไหมว่าพี่ผมยืนนิ่งทำอะไรอยู่
อย่างไร
เขากำลังตะลึงในตัวคุณอยู่ เขากำลังแบบอุตะอะไรอย่างเงี้ย ผมหมายถึงว่าคุณทาแป้งนะเนี่ยเขาก็เลยกำลังตะลึงอยู่
เอาคนดูกูถาม
แปลก
อันนี้แป้งแคร์หรือแป้งโกกิครับเนี่ย
เขามีไหม
หยอกหยอกหยอก
โกกีก็จับชุบไข่ทอดแดกเลยฮะ
เขามีไหม
หยอกหยอกหยอกครับ
หลายรอบแล้วนะ
เออหยอกหยอกหยอก
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วมึงอะหลายรอบแล้วนะ
เอาจุบแป้งทอดเลยเยอะพี่
เออมึงอะหลายรอบแล้วมึงระวังตัวไว้
บอกว่าระวัง
มีไหม
ก็หาเรื่องเหรอ
ใช่คนนั้นไปจัดการ
เราไปเล่นธนาคารเถอะ
ไปเลยไปเลยตั้มไปเลยไปเลย
พี่ไม่เล่นเหรอ
ไม่ครับไม่
วันนี้พี่ไม่อยากโดนผมตีหัวเหรอ
ไม่
ไม่แบบเจอกันครับ
มีเพลงจะลองให้ฟัง
เพลงอะไรครับ
ทำยินดี
ครับ
ทำไมพี่ติดบูลลี่
ตั้งใจฟังดี
คืออะไรวะ
พี่บูลลี่คนมั่วซั่วเนี่ย
ๆหาเหนือแป๊บนึงนะ
ขอเสียงจริงได้ไหมครับ
ใช่อันนี้เสียงจริง
มานี่ครับ ขอเสียงจริงได้ไหมอะ
นี่ก็เสียงจริง
สำเนียงอะครับ
สำเนียง ร้องเพลงเนี่ยจะร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
ได้ครับ
มีเพลงจะมอบให้นี่
ใช่เหรอเขาไม่ใจอะไรให้กูเขาไม่มีหรอก
นะ
มันหาอ่อนเขาไม่มีหรอก เขามีแล้วมั้งอยู่ที่วัดเขาก็เล่นที่วัดเนี่ย มึงพูดไปเรื่อยเนาะคนดูว่าเขามีจงมีใจ มีก็หีก็แตกเลยไม่มี
โอ้ฮัลโหลได้ยินไหมนี่
อืม
ได้ยินนะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ฉันยินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน
โอ้ไม่เห็นได้ยินเสียงเปิดเพลง
ฉันหวังใจยืนที่ตรงนั้น ข้างๆเธอ กันเหมือนเดิม แต่ก็รู้
กูเปิดเสียงในเกมไม่ได้อะ
มาเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงดงาม
กูเปิดเสียงในเกมไม่ได้อะ
ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด
อ๋อพอแล้ว
ขอบคุณครับ มีจะดีๆดิคนดู
อันนี้คุณเป็นอะไรครับคุณอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
หลุดโรงพยาบาลหน่อยมาครับ
นางฟ้าสรุปเมื่อวานได้ผัวไหม สรุปเมื่อวานได้ผัวใหม่ไหม
บอ
บอเหรอ
บ่ได้
แล้วสรุปใครเลือกใครนางฟ้าเลือกใครสรุปอะ
ข่อยบ่ได้เลือกไผ ข่อยไม่มีสิทธิ์เลือก
ปัญญาไปเปลี่ยนสีผมมาน่ารักปะ
อ๋อน่ารักมากเลย
เอองงอะดีว่าใครโถ
ใช่งงอยู่ก็ยืนงงเกาหัวอยู่ไผมาต่อยกู
<laughs> ไอ้นี่ไงสีเหลืองเป็นคนเยอะใช้เยอะจัดน่าเบื่อ
เนาะน่าเบื่อ ใช่ อ่ะคันมันน่าเบื่อกับเปลี่ยนอันใหม่เนาะ
แมน
อะไรมึงพูดจริงๆดิว่าเขาชอบ
ใช่
เขาไม่ได้ชอบกูเลย
เนี่ยน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
น่าเบื่อกับ
ว่าเขานิสัยดีไหมสำหรับพวกมึงมึงคิดว่า
อ๋อ ใช่ น่าเบื่อกับเปลี่ยน
เขานิสัยดีไหม
อันใหม่
แมน เฮ้ยอันนี้พี่ต๊อดไม่ใช่เหรอ
เขานิสัยดีปะ
ใช่ค่ะพี่ต๊อดนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใช่จริงด้วยนางฟ้าสรุปคู่นางฟ้าคือคนนี้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้เพื่อนไม่ยินดีกับเขา
ว้ายแต่เมื่อวานนี้เขาจ้อง เขาเชียร์นางฟ้าเต็มระบบเลยนะคนนั้น
ด้วยกัน
<laughs>